ท่านผู้ชมคะเวลาที่เราเดินผ่านหม้อแปลงไฟฟ้าเนี่ยเราอาจจะรู้สึกกังวลใจว่าเอ๊ะจะปลอดภัยไหมเจ้าหม้อแปลงริมถนนแบบนี้นะคะทำหน้าที่อะไรการบำรุงรักษาหม้อแปลงการไฟฟ้าเขาทำอย่างไรกันบ้างแล้วหน่วยงานที่กำกับดูแลไฟฟ้าอย่างคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานนะคะเขาจะคุ้มครองผู้บริโภคอย่างไรนะคะ วันนี้นะคะเราชวนกกพ.ค่ะผอ.วัลลภนะคะและการไฟฟ้านครหลวงรองผู้ว่าจตุรงค์นะคะมาพูดคุยกันเจ้าหม้อแปลงไฟฟ้าเนี่ยมันทำหน้าที่อะไรคะ
หม้อแปลงไฟฟ้าเป็นอุปกรณ์ที่สำคัญมากๆนะครับมีหน้าที่ลดแรงดันไฟฟ้าที่เป็นไฟฟ้าแรงดันสูงให้เหมาะสมกับการใช้งานกับเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านนะครับ
แล้วพอเราได้ยินคำว่าหม้อแปลงระเบิดอะมันฟังดูน่ากลัวมันระเบิดยังไงคะ
มันเป็นคำพูดที่ติดปากประชาชนนะครับว่าหม้อแปลงระเบิดความเป็นจริงเนี่ยมันเป็นตัวอุปกรณ์เรียกว่าฟิวส์ที่อยู่หน้าหม้อแปลงมันฟิวส์ขาดเวลาฟิวส์หม้อแปลงขาดเนี่ยมันจะมีเสียงดังปั้งปั้งเหมือนกับเสียงระเบิดประชาชนเวลาเขาจะแจ้งการไฟฟ้าว่าไฟดับเขาจะบอกหม้อแปลงระเบิดนะครับแต่ความเป็นจริงมันเป็นเพียงแต่ฟิวส์ขาด
หม้อแปลงแต่ละลูกเนี่ยมันมีความมั่นคงปลอดภัยแค่ไหนมีการดูแลยังไงคะ
การไฟฟ้านครหลวงเนี่ยเรามีการดูแลหม้อแปลงอย่างสม่ำเสมอตรวจสอบน้ำมันหม้อแปลงเป็นหน้าที่ที่การไฟฟ้าเราดูแลอย่างใกล้ชิด
พอวัลลภคะกกพ.เองเนี่ยในฐานะกำกับกิจการด้านพลังงานเนี่ยเรื่องของหม้อแปลงจะสร้างความมั่นใจให้กับผู้ใช้ไฟยังไงหรือว่ามีการกำกับไปยังหน่วยงานการไฟฟ้ายังไงบ้างคะ
กกพ.นะครับกำกับหน่วยงานการไฟฟ้านะครับตามพรบการประกอบกิจการพลังงานปี 2550 นะครับโดยเฉพาะในเรื่องของกำกับผ่านใบอนุญาตการไฟฟ้าเองเนี่ยก็เป็นผู้รับใบอนุญาตจำหน่ายไฟฟ้าแล้วก็ระบบจำหน่ายเพราะฉะนั้นในมิติของการกำกับเนี่ยเราจะดูแลในเรื่องของมาตรฐานคุณภาพการให้บริการทั้งมาตรฐานวิศวกรรมมาตรฐานความปลอดภัยหรือแม้กระทั่งเรื่องของมาตรฐานการให้บริการด้วยซึ่งก็เป็นหัวใจสำคัญการไฟฟ้าเองต้องพึงปฏิบัติในส่วนนี้อย่างเคร่งครัดด้วยนอกจากนี้นะฮะเรามีในเรื่องของคำประกาศสิทธิ์ของผู้ให้บริการไฟฟ้าและก็ผู้ใช้บริการไฟฟ้าทั้งฝั่งประชาชนและก็การไฟฟ้าเองให้ประชาชนได้รับความปลอดภัยจากการให้บริการไฟฟ้าทั้งผู้ใช้ไฟฟ้าเองแล้วก็สาธารณะ จะต้องได้รับความปลอดภัย
คำว่าสาธารณะนี่หมายถึงอะไรคะ
หมายถึงผู้ใช้ไฟฟ้าทุกคนหรือประชาชนทั่วไปที่เดินผ่านหม้อแปลงหรือเสาไฟฟ้าจะล้มจะเอียงหรือระบบจำหน่ายไฟฟ้าที่เป็นอยู่เกาะอยู่บนเสาต้นหนึ่งเนี่ยที่อาจจะมีความไม่ปลอดภัยตรงนี้แหละครับเราคุ้มครองตรงนี้ด้วย
ซึ่งกกพ.ก็จะกำกับดูแลตรงนี้ทั้งการไฟฟ้าฝ่ายจำหน่ายฝ่ายผลิตเพื่อให้เกิดความปลอดภัยกับประชาชนนั่นเอง
ครับใช่ครับ
หม้อแปลงทุกตัวของการไฟฟ้านครหลวงเนี่ยนะครับเรามีการเชื่อมต่อแบบเรียลไทม์นะครับสามารถที่จะดูค่ากระแสค่าแรงดันและที่สำคัญก็สามารถดูอุณหภูมิของหม้อแปลงได้ เดี๋ยวเราไปที่ห้องควบคุมของการไฟฟ้าเดี๋ยวเราไปกดปุ่มดูนะครับว่าหม้อแปลงตัวนี้สถานะเป็นอย่างไร
ท่านผู้ชมคะบุกมาถึงห้องควบคุมระบบไฟฟ้าที่วัดเลียบกันเลยนะคะมากับรองผู้ว่ากฟน.นะคะรองจตุรงค์แล้วก็ผอ.วัลลภนะคะกกพ.ห้องนี้ทำอะไรบ้างคะ
ห้องควบคุมเป็นหัวใจสำคัญของการไฟฟ้าเขตวัดเลียบนะครับชาร์ตตรงนี้เนี่ยนี่จะเป็นข้อมูล real time นะครับสายป้อนวัดเลียบ13เนี่ยจะประกอบด้วยหม้อแปลงทั้งหมด9ตัวด้วยกันตัวที่เราไปดูเมื่อสักครู่นะครับก็คือวัดเลียบ13540
มันอาการแข็งแรงดีอยู่ไหม
ข้อมูลเป็นแบบ real time เห็นโวลต์ของแต่ละเฟสนะครับ224 โวลต์ 223 โวลต์ อันนี้ถือว่าระดับมาตรฐาน จุดไฮไลท์ของมันคือมันวัดอุณหภูมิได้ อุณหภูมิจะต้องไม่เกิน 65 องศา เราจะตั้งคำว่า normal แต่ถ้าอุณหภูมิเนี่ยสูงกว่า 65 องศาปุ๊บ จะมีสัญญาณเตือนในห้องนี้ตุ๊ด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 เตือนเลยนะครับ เมื่อเกิดเหตุการณ์ขึ้นมาอุณหภูมิ 65 เนี่ยเราถือว่าหม้อแปลงเริ่มร้อน รถเวรใกล้ไฟฟ้าขัดข้องวิ่งออกไปดู
เวลาที่มันร้อนหนักๆเกิน 65 องศาเซลเซียสขึ้นไปเนี่ยมันจะเกิดจากอะไรบ้างคะ
หลายๆสาเหตุครับ อย่างที่หนึ่งก็คือการใช้กระแสไฟฟ้าที่เกินมาตรฐาน แล้วก็จะส่งผลให้อุณหภูมิสูงขึ้น เราตั้ง limit ของมันว่าถ้าเกิดเกิน 90 ปุ๊บ จะสั่งให้หม้อแปลงตัวนั้นหยุดการทำงานทันที
ถ้าตัวเลขมันสูงมากๆอุณหภูมิสูงมากๆเนี่ยสามารถสั่งตัดได้ที่นี่เลยไหมคะ
สั่งตัดได้ที่นี่ครับ โดยที่นี่เนี่ยจะเชื่อมโยงไปกับศูนย์สกาด้าของการไฟฟ้านครหลวงเพื่อสั่งทริปหม้อแปลงเป็นตัวตัว
แสดงว่าการมีห้องควบคุมตรงนี้มันก็ทำให้รู้สถานะหม้อแปลงในย่านนี้ทั้งหมด
ใช่ครับ
ทางด้านของกกพ.นะคะการคุ้มครองสิทธิผู้ใช้ไฟก็เป็นห่วงเรื่องของความปลอดภัยของประชาชนในด้านของการใช้ไฟฟ้าก็เลยชวนกันมาดูที่นี่ฟังแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ฟังท่านรองได้อธิบายแล้วก็ชื่นใจนะฮะอันดับแรกนะครับก่อนอื่นต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่ากกพ.เนี่ยเรากำกับมิติของเรื่องของมาตรฐานทางวิศวกรรมด้วย
ค่ะ
นะครับมาตรฐานด้านคุณภาพทั้งคุณภาพไฟฟ้านะครับแล้วก็คุณภาพการให้บริการนอกเหนือจากนั้นในเรื่องของความปลอดภัยสาธารณะ
ตรงนี้สำคัญเลย
อันนี้คือหัวใจระบบที่ท่านรองได้นำเสนอถือว่าเป็นระบบในอุดมคติเลยที่จะช่วยตอบโจทย์ประชาชนกรณีที่มีปัญหาเรื่องไฟตกไฟดับนะครับหรือมีปัญหาเกี่ยวกับระบบจำหน่ายไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นหม้อแปลงระเบิดหรือยังไม่ระเบิดที่มีการส่งสัญญาณเนี่ยระบบจะมีการเตือนให้รู้ตัวล่วงหน้าเป็นเรียลไทม์ด้วยเนี่ยประชาชนสามารถที่จะแจ้งปัญหาได้โดยตรงไปที่การไฟฟ้าได้โดยตรงเลย
แล้วถ้าเกิดระบบทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะคะความปลอดภัยของผู้ใช้ไฟก็จะมีมากขึ้นเท่านั้น
ครับผม
นะคะวันนี้ขอบคุณทั้งกกพ.นะคะขอบคุณทั้งกฟน.ที่พาเรามาได้รู้จักกับระบบการดูแลเรื่องของหม้อแปลงไฟฟ้าด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม